การหายตัวปริศนาของน้องชมพู่อายุ สาม ปี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะพบว่าเสียชีวิต บริเวณป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกกอก จังหวัดมุกดาหาร และได้มีการชันสูตรพลิกศพ สาม รอบ แต่ไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีผู้ใด โลกสังคม online และผู้ที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ รวมถึงแม่น้องชมพู่ นางสาวิตรี วงศรีชา ต่างพุ่งเป้าไปที่ลุงพล ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงเขยของน้องชมพู่ เนื่องจากแม่น้องชมพู่ได้เผยว่าลุงพลไม่ได้มาที่งานศพเลย ทั้งที่บอกว่ารักหลานสาวคนนี้มาก ส่วนการให้สัมภาษณ์ออกสื่อของลุงพลในหลายครั้ง มักจะพูดไม่ค่อยตรงกัน นอกจากนี้ในคดีดังกล่าวยังเกิดกระแสการตั้งข้อสงสัยว่าแม่น้องชมพู่ทำไมถึงไม่มีอาการเสียใจที่น้องจากไป ในขณะนั้นแม่น้องชมพู่อธิบายว่าตนเองไม่มีเวลามานั่งเสียใจออกทีวี ทั้งนี้ทำใจและคิดว่าต้องรีบหาน้องให้เร็วที่สุด เป็นเรื่องสำคัญ จึงไม่มีเวลามานั่งร้องไห้ผ่านสื่อ ลุงพลเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่แม่น้องชมพู่เคยเอ่ยปากว่าน่าสงสัยมากที่สุด แต่จากประโยคนี้กลับทำให้ลุงพลได้รับความเห็นใจจากคนทั่วประเทศ ด้วยแรงสนับสนุนจากคนที่ติดตามข่าว และเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ถูกใส่ความจากแม่น้องชมพู่ ความดังนี้ทำให้มีคนไปหาที่บ้าน มาขอถ่ายรูป ขอลายเซ็น จนเกิดแฟนคลับของลุงพลมากมาย ถึงขนาดที่มีคนส่งช่างไปสร้างและปรับปรุงบ้านให้ ความดังของลุงพลนี้ยังดังไกลไปถึงคนไทยในประเทศเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และเนเธอร์แลนด์ ส่งเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ จนคนในบ้านไม่มีที่วางของ ลุงพลและป้าแตนภรรยาได้กลายเป็นคนดัง มีโฆษณานับสิบตัวเข้ามาให้รีวิวสินค้า ทำให้รายได้ในขณะนั้นเรียกว่าไม่น้อยเลยทีเดียว สื่อบางสำนักทำรายงานพิเศษต่างๆ อัปเดตชีวิต ไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับลุงพล เช่น ลุงพลตอนหนุ่ม ฟุตบอลทีมโปรดของลุงพล และอีกมากมาย แต่แล้วเส้นทางซุปตาบ้านกกอกกลับต้องตกสวรรค์เมื่อพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ รวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหาร พิจารณาออกหมายจับนายชัยพล วิภา หรือลุงพล ในข้อหา หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ไปจากบิดามารดา สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลและเป็นเหตุให้เด็กนั้นถึงแก่ความตาย และ สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรเสร็จสิ้น และ สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงโดยศาลพิจารณาแล้วจึงอนุมัติหมายจับที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับหลักฐานในการออกหมายจับครั้งนี้เป็นหลักฐานที่ได้จากบริเวณจุดพบศพประกอบด้วยกางเกง รองเท้า เส้นขนสามเส้นที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกสับ สามสิบหก เส้น และคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด รวมทั้งผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพล และเมื่อออกหมายจับทางตำรวจจึงเปิดปฏิบัติการฟ้าสางจับลุงพล นำหมายค้นหมายจับเรียกหน้าบ้าน สามสิบ นาที แต่ไร้เงาลุงพลป้าแตน จึงต้องยกพลกลับ จนในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพลได้เข้ามามอบตัว ปิดตำนานเส้นทางตกสวรรค์ ลุงพลจากซุปตาร์บ้านกกอก สู่ผู้ต้องหาคดี น้องชมพู่